สวัสดีค่ะ อายจากร้าน TETIME and Space นะคะ เริ่มต้นเลยร้านคือคุณปลาเนี่ยเขาเป็นคนชอบกลิ่นทำงานเกี่ยวกับด้านกลิ่นมาก่อนค่ะ ทีนี้คุณปลาทานกาแฟไม่ได้ ก็เลยได้มาทำเกี่ยวกับชาดู ปรากฏว่าได้ลองทำชาที่ผสมดอกไม้ผสมสมุนไพรเองแล้วปรากฏว่ามันหอมมาก ก็เลยได้เริ่มเปิดแบรนด์ทีมาค่ะ ก็ปัจจุบันเปิดมาเป็นปีที่ 11 แล้ว เรามีผลิตภัณฑ์มากกว่า 30 รสชาติเลยเฉพาะชา ยังไม่รวมอุปกรณ์การชงชาต่างๆ หรืออาหารขนมภายในคาเฟ่ การขายสินค้าเป็นแบบ wholesale ที่สามารถส่งให้ลูกค้าไปถึงต่างประเทศได้ด้วยค่ะ ลูกค้าหลักๆ จะเป็นลูกค้าคนไทยค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าต่างชาติที่พักอาศัยอยู่แถวๆนี้ บางคนก็ซื้อชากลับไปที่ประเทศของตัวเอง ก็ไปเริ่มเปิดธุรกิจของตัวเอง ก็เลยทำให้ชาร้านเราเนี่ยได้ส่งออกไปที่ต่างประเทศได้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะคะร้านเรารู้สึกว่ามีแค่ลูกค้าเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่รู้จักเรา แต่พอเราได้เริ่มเข้าถึงโซเชียลมากขึ้น เราก็ใช้ช่องทางนั้นในการโปรโมทร้านเราก็กลายเป็นว่าร้านเราเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นตอนนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ แรงบันดาลใจส่วนใหญ่จะมาจากลูกค้าเลยค่ะ เพราะว่าหลายคนชอบให้ไอเดียหรือทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการทำผลิตภัณฑ์ใหม่เรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ